ล่าสุดมีชื่อปรากฏออกมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับบรรดาผู้คนในวงการบันเทิงดารานักแสดงที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าไปเอี่ยวกับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ปรากฏชื่อของดาราปอปาครับล่าสุดครับไปเกี่ยวข้องโดยเฉพาะเส้นทางการเงิน เชื่อมโยงกับนายอภิรักษ์ผู้บริหารของ Forex 3D อย่างที่ผมบอกนะครับว่าล่าสุดเนี่ยยังมีดารานักแสดงนะครับที่อยู่ในข่ายนะครับที่จะถูกดำเนินคดีแชร์ Forex 3D เนี่ยอีกรายล่าสุดครับมีอักษรย่อเป็นปอปาเนี่ยครับมีความเกี่ยวพันโดยเฉพาะในเรื่องของเส้นทางการเงินกับนายอภิรักษ์ผู้บริหารของบริษัท Forex 3D ที่ถูกจับกุมไปแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยวันนี้อยู่ในคุก ข้อมูลนี้ได้รับการเปิดเผยจากว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์ครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีการเปิดเผยคือว่า ดีเอสไอ เนี่ยกำลังพิจารณาความเชื่อมโยงไปถึงดารานักแสดงคนหนึ่งที่มีอักษรย่อคือปอปาครับเนื่องจากพบหลักฐานเชื่อมโยงเส้นทางการเงินกับนายอภิรักษ์ผู้บริหารของ Forex 3D คาดว่าหากผลการรวบรวมหลักฐานมีความชัดเจนขึ้นเนี่ย เร็วๆนี้จะสามารถเปิดเผยได้ว่าดาราปอปาคนนี้เนี่ยคือใคร ส่วนที่โซเชียลตั้งข้อสังเกตว่า ดีเอสไอ เนี่ยมีเกณฑ์ยังไงในการพิจารณาที่จะดำเนินคดีกับบุคคลต่างๆทางว่าที่ร้อยตรีธนกิจบอกนะครับว่าหลักการดำเนินคดีเนี่ยจะเริ่มจากที่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์เลยอันดับแรกต้องมีคนไปแจ้งความก่อนจากนั้นทาง ดีเอสไอ จะรวบรวมข้อมูลของผู้เสียหายมาวิเคราะห์ดูความเชื่อมโยงทั้งหมด ซึ่งในคดีนี้ผลการวิเคราะห์มุ่งไปที่นายอภิรักษ์กับพวกที่เป็นผู้บริหารเป็นผู้ต้องหาหลัก ค่อยๆพิจารณาต่อไปที่เส้นทางการเงินดูว่าการทำธุรกรรมที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อมโยงไปถึงบุคคลใดบ้างใครที่ได้รับผลประโยชน์ผิดปกติใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับการชักชวนผู้เสียหายมาลงทุนทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าธุรกิจดังกล่าวเนี่ยไม่มีการดำเนินการจริงหรือสามารถทำได้จริงจนสามารถแบ่งออกเป็นได้2กลุ่มคือกลุ่มผู้ร่วมขบวนการคือกลุ่มแรก2คือกลุ่มผู้ชักชวนให้ผู้เสียหายมาลงทุนนี่ เนื่องจากวิธีการชักชวนผู้เสียหายเข้ามาลงทุนในแชร์ Forex เนี่ยมันเป็นลักษณะต้องให้คนที่ลงทุนก่อนหน้าเป็นคนชักชวนเท่านั้นทำให้คนที่ชักชวนเนี่ย มีชื่อเปรียบเสมือนเป็นแม่ข่ายโดยอัตโนมัติไป พนักงานสอบสวนเนี่ยจึงต้องทำการคัดแยกคนกลุ่มนี้ให้ชัดเจนก่อนว่าใครที่มีส่วนร่วมกระทำผิดเป็นผู้เสียหายตัวจริงโดยดูจากเจตนาและเส้นทางการเงินของบุคคลนั้นๆเป็นหลัก ยิ่งผู้เสียหายจำนวนมากให้การตรงกันก็ยิ่งชัดเจนครับว่าคนคนนั้นเนี่ยมีโอกาสจะถูกเรียกตัวมาให้ปากคำ และหากไม่สามารถตอบคำถามใดๆได้หรือชี้แจงที่มาที่ไปเรื่องความสัมพันธ์กับผู้ต้องหาคนก่อนหน้าได้หรือบอกที่มาที่ไปของเงินที่มาเข้าในบัญชีเนี่ยไม่ได้ ก็จะถูกดำเนินคดีสุดท้ายในที่ท้ายที่สุดนะครับนี่ดาราปอปาคือใครครับยืนยันนะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันว่ามีพยานหลักฐานโดยเฉพาะเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกับผู้บริหาร Forex 3D เร็วๆนี้จะมีการเปิดเผยชื่อครับหากมีพยานหลักฐานมากพอต้องติดตามนะครับเรื่องนี้เนี่ยหากเป็นซีรีส์ผมว่ามันเพิ่งเริ่ม EP แรกเท่านั้นข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ